สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ฮ่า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 โอ้ยนี่เจ้าจะทำอะไรปล่อยข้านะ เฮ้อไม่มีพลังการบ่มเพาะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะโกหกข้าอยู่สินะ เจ้าปล่อยนะ ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ช่วยเจ้านะ คิดจะขัดขืนอย่างนั้นเหรอ เปรี้ย ฉันจะต้องให้บทเรียนสักหน่อยแล้ว จะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้านาย นี่เจ้า เฮ้เดี๋ยวนะ ขอโทษด้วยข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้ากล้าที่จะฉวยโอกาสจากราชินีผู้นี้หรือ ตายซะเถอะแก นี่ให้ฉันได้อธิบายก่อนสิ เอ๋ยทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้กันด้วยนะ ฉันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฟังฉันก่อนสิ เจ้าคนลามก นี่แน่อะแขนของเจ้าทำจากเหล็กหรือยังไงกันฮะ ข้าไม่ผิดนะ ใครใช้ให้เจ้าโกหกข้ากันล่ะ ข้าโกหกเจ้าตรงไหนก็แค่พลังของข้าโดนผนึกเอาไว้ แล้วท่านจะช่วยข้าจัดการกับกงลู่หยุนยังไง ตราบใดที่เจ้าทำสัญญาเชื่อมต่อแหล่งกำเนิดวิญญาณกับข้า ข้าก็จะสามารถช่วยให้เจ้ายืมพลังได้ สัญญาแหล่งกำเนิดวิญญาณอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าจะต้องช่วยให้ข้าไปถึงอาณาจักรแก่นแท้วิญญาณภายใน1 ปี นอกจากนี้การเพิ่มพลังวิญญาณของเราก็ไม่เป็นการรบกวนการฝึกฝนของเจ้า แค่เจ้าจะต้องดูดพลังวิญญาณเข้ามาในตัว นั่นก็เป็นการช่วยเราแล้ว และเจ้าจะต้องช่วยข้าดูดซับแหล่งพลังวิญญาณ แหล่งพลังวิญญาณเหรอ ในโลกของเจ้ามีต้นกำเนิดก็คือวิญญาณ ต่อให้มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ยังมีพลังวิญญาณอยู่ เจ้าจะต้องหาคนที่มีพลังระดับอาณาจักรแก่นแท้วิญญาณแล้วช่วยข้าดูดซับ ข้าก็จะอยู่ระดับกำเนิดวิญญาณ หาคนที่อยู่อาณาจักรแก่นแท้วิญญาณเจ้าพูดเหมือนง่ายอะ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายตราบใดที่ร่างยังไม่สลายก็ได้ทั้งนั้น ตายก็ได้หรือ ก็เหมือนกับว่าวันนั้นที่จูเก๋อดูดอู่จุ้ยกับอาวุโสคนนั้นแหละ จูเก๋อไม่มีแหล่งกำเนิดนี่ แล้วเขาใช้พลังอำนาจยังไง เขามีความสามารถที่อาณาเขตโลกวิญญาณยอมรับใช้เขา ข้าแน่ใจว่าเขาไม่ได้เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดวิญญาณอย่างแน่นอน เขาคงจะทำสัญญาให้อาณาเขตโลกวิญญาณสร้างอำนาจพลังวิญญาณมาให้เขานั่นแหละ เจ้ายังโชคดีนะที่ได้ราชินีผู้นี้มาทำสัญญาแหล่งกำเนิดอะแต่เจ้าก็จะต้องช่วยข้าราชินีผู้นี้หาแหล่งพลังด้วย นี่มันอะไรกัน แปลกมาก นี่คือพลังที่แท้จริงของตั้นต้านหรือ นี่เจ้ามัวทำอะไรอยู่รีบๆมายืนในนี้สิ นี่ท่านจะให้ข้าไปยืนบนไอตัวประหลาดเนี่ยนะ นี่มันก็คือพลังแหล่งกำเนิดของข้า มีคนมากมายที่อยากจะทำสัญญากับราชินีผู้นี้ แต่ทุกคนก็ล้วนโดนปฏิเสธกันหมด ตอนนี้ราชินีอย่างข้ายังอารมณ์ดีอยู่ รีบๆเข้ามาซะ ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ เอาก็เอาวะ พรึบ หา นี่มันกำลังจะกลืนกินเรา เจ้าบื้อเมื่อไหร่เจ้าจะตื่น เจ้านี่งี่เง่าจริงๆเลย ตั้นต้านเจ้าอยู่ไหน ทำไมเจ้าถึงได้พูดอยู่ในหัวของข้ากัน หลังจากที่ทำสัญญากันแล้วเราก็จะสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดเจ้าไม่มีอะไรที่เจ้าไม่เข้าใจก็ถามราชินีผู้นี้ได้เลย นี่เราสามารถไล่เวทได้แล้วใช่ไหม มันได้จริงๆด้วย เจ้าอย่าเพิ่งดีใจไป เจ้าได้หลับไป2 วันแล้ว ข้ากลัวว่าเจ้าจะไปที่งานประลองหน้าใหม่ไม่ทัน ถ้าเกิดยังไม่รีบไป ทำไมเจ้าไม่รีบบอกข้ากัน เจ้ามีบัตรเชิญที่จะเข้าร่วมงานประลองหน้าใหม่ไหม ข้าถูกเชิญมาโดยเฉินฮุย เฮ้อ ศิษย์หลักสำนักมังกรคามที่เป็นสำนักลำดับที่สองต้องการจะประลองหน้าใหม่เหรอ ในงานประลองนี้มีแต่ยอดฝีมือ แต่เจ้าไม่มีแม้แต่บัตรเชิญ ยังอยากจะเข้าร่วมอีกเหรอ เชิญด้านในได้เลยครับนายน้อย นี่เจ้าโง่ เจ้ามีป้ายของนครราชันอยู่นี่ รีบๆเอามันออกมาเร็ว ข้าลืมมันไปได้ยังไง พลึบ นั่นมัน ป้ายของนครราชันนี่ ทีนี้ข้าไปได้แล้วหรือยัง ข้าน้อยมีตาหามีแววไม่ที่ไม่เห็นหัวนายน้อย หลบไป ดูหน้าของเจ้าพวกนั้นสิ เจ้าเมืองมาแล้ว นั่นมันหวานชิงนี่ นี่หรือว่านางจะเข้าร่วมกันประลองหน้าใหม่ด้วย หวานชิง เจ้าจำข้าได้ไหม ข้าหวานเว่นเผิง ท่านเจ้าเมือง ทางไปเมืองวิหกเพลิงนั้นค่อนข้างไกล เราจะออกเดินทางกันตอนไหน พวกเราถึงเมืองวิหกเพลิงแล้ว ลงมาเถอะ เฮ้ นั่นเฉินฮุยไม่ใช่เหรอ ว่าอย่างไง โอ้ สหายเก่าของข้า ปีนี้เจ้าหาอัจฉริยะไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ถึงได้ไปเอาศิษย์ของสำนักมังกรคามมาประลองหน้าใหม่นะ ถ้าเกิดเจ้าไม่สามารถหาอัจฉริยะมาประลองได้ บอกพี่ชายของข้าก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะให้ยืม2 คน เจ้าดูถูกสำนักมังกรคามหรือ เจ้าจะบอกว่าศิษย์สำนักมังกรคามนั้นจะมาเป็นตัวตลกใช่ไหม เจ้าไม่เห็นสำนักมังกรคามของข้าอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม คือว่า เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม เจ้าคิดว่าอยู่สำนักชั้นหนึ่งแล้วจะดูถูกสำนักชั้นสองได้เหรอ เมื่อในอดีตสำนักมังกรคามนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด แม้คนในอาณาจักรทั้งเก้าก็ยังไม่มีใครกล้าต่อแยเลย ซูลู่ เจ้ากำลังทำอะไร